ตอนนี้อยู่หน้าห้องแปดสองหนึ่งครับ ดูที่ว่าหยกเป็นไงบ้าง มาเยี่ยมหยกที่สถาบันมะเร็ง <laughs> เป็นไงบ้าง นี่ไป ไปเข้าคีโมยัง
อย่าง
เดี๋ยวรอเตรียมตัวรอใช่ไหม
เดี๋ยวให้ตรงนี้
ฮะ
ให้เลย
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่เป็นยาแก้แพ้
ยาแก้แพ้ ก็กลัวแพ้อะไรแพ้คีโมเหรอ
แล้วคีโม แล้วก็เดี๋ยวก็เปลี่ยน
อ๋อ
เป็นคีโม ตรงนี้
ออกไม่ต้องย้ายที่เลย
ไม่ต้อง เป็นน้ำเกลือนี่แหละ
อ๋อนี่คือยาอะไรสักอย่างนะครับ บี ห้า เอ็ม ความดันนี่ความดันเหรอ
ความดันอันนี้
อ๋อร้อยหกสิบโอ้ ถือว่าสูงอยู่ แปดสิบสาม แค่ขึ้นมาก็แย่แล้วอะ เนี่ยคนคนมาเยี่ยมเลย
ชั้นแปด
ใช่แค่เดินเข้าโรงพยาบาลก็เหมือนป๋าจะเป็นลมเลย
อืม
หมอว่าไงบ้าง รีบเพื่อนๆฝากมา เยี่ยมเยียน
ก็เดี๋ยวพร้อม พร้อม ให้คีโม
วันนี้เลยเหรอ
ใช่
หมายว่าหมดหมดไอยาที่ว่านี่หมดใช่ไหม
อ่า ครั้งแรก สามสิบนาที
อืม
ครั้งที่สอง สามชั่วโมง
โอ้สามชั่วโมงแต่ก็นอนอย่างเงี้ย
ให้เป็นดิบแบบดิบ น้อย
อืม ออกมาเพราะที่งานเพราะว่าให้ทีละเทีละน้อยไม่รีบเพราะเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ เราต้องประเมิน ประเมินตลอด
อืม แล้ว แอมแอมโทรไหม ผู้ผู้ผู้มีประสบการณ์ก่อน
แอมก็ไป แอมก็ไปคีโมอยู่
อืมใช่ใช่
ไปกับโยโกะ
เขาบอกว่าไงครับเขาบอกให้ให้ให้ทำยังไงบ้าง
กิน
กินเนื้อเยอะๆกินเนื้อสัตว์เยอะๆ
ใช่
อืม
เพราะว่า เม็ดเลือดขาวมันจะต่ำ
อืม ไอ้คุณต้องเอาดิ
เดี๋ยวต้องวัดใหม่
ได้เหรอ ร้อยหกสิบ แปดสองหนึ่งครับเผื่อใครจะถูกหวยงวดนี้ <laughs> หาหน้ามานี่เลขอะไรสวยนี่ของท้ายที่สวย มีอะไรบอกมึงไหมเนี่ย
คุยไปแล้ว
เอา
โอนตังมาด้วย สี่แสน
มีอะไรบอกเพื่อนๆชาวสวนโดมชาวสวนสวนนันทา ชาวสวนกุหลาบ
ก็ รอวัน
เยี่ยมเลยนะเออ
ได้ได้
มาเยี่ยมได้ถึงตั้งแต่กี่โมงเช้า
ตั้งแต่เช้ายันเย็น
ถึงสองทุ่มแต่ว่าต้องมารถเมล์หรือรถแท็กซี่ว่า
อืม
นี่วันชั่วโมงนะ
ได้ป่ะ
ชั่วโมงนึงไปจอดฝั่งนู้นฝั่งที่ที่เป็นรามาเก่าอ่ะ
เออ
ซอยเล็กๆอ่ะแล้วเดินมาเนี่ย โอ้โห สุดยอด
ต้องใช้เส้นหน่อย
เฮ้ยรถเฮ้ยรถนะรถนะอ๋อไม่ได้วัด
ร้อยห้าสี่ ลดมานิดนึง
เราวัดอยู่ไม่วัดเนี่ยวัดอยู่ว่า
วัด
สองกิโลสิบนี่แล้วพันสี่ครับ อีกทีนี้ เลขที่ออก แปดสองหนึ่ง บนล่างเนี่ยเอาต้องบนสามตัวบนเนี่ย
สามตัวล่าง
สามตัวล่างไม่มี สามตัวบน เลขที่ออกอ้าวขึ้นไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งหกศูนย์
อ่า
นี่หนึ่งหกห้า แล้วพวกข้าวออกซิเจนออกซิเจนปกติไหม
ปกติ
อันนี้คือทุกอย่างปกติหมดเลย
ก็ไตก็ตับปกติ
อืม
หัวใจปกติ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวรอ เอ็ม อาร์ ไอ
รออะไร
เอ็ม อาร์ ไอ
อีกรอบหรือว่าเคยทำยัง
อีกทีหนึ่งเคยทำแล้ว
แล้วผลผลยังไงครั้งแรกว่าไง
เจอสองก้อนนี่แหละ
ปกติ นี่นะ
เจอสองก้อน
เล็กๆหรือใหญ่
กำลังดี กำลังโต
อย่างนี้เลย อุณหภูมิสามหกคือ เฮ้ยอุณหภูมิต่ำนี่เรื่องเจ็ด
ปกติ
ต้องสามเจ็ด สามเจ็ดปกตินี่แอร์ด้วย แอร์ลงด้วย นี่ดีกว่าสมัยเรียนดีกว่า ชั้น
อะไรนะ
จำได้ไหมได้บอลเล่นบอลได้กี่แชมป์สมัยเป็นกุหลาบ
ได้ทุกปีอ่ะ
ได้กี่ปี
เสียแชมป์นะ
ได้กี่ปีเลย
ห้าปี
ห้าปีเลย เหมือนแชมป์เยอะมากเนี่ย แล้วบอลบอลประเพณีลงธรรมศาสตร์จุฬาลงกี่ครั้ง
สามปี
ลงสามปีแต่เรียนแปดปีไม่ไม่ลงตั้งแต่แปดปีเลย
เก่าเจ็บ
อ๋อเออใช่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 
เก่าเสีย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แล้ววีรกรรมเนี่ยเออวีรกรรมสมัยเรียน เคยโดนครูตีไหม
ไม่เคย
เฮ้ย ไม่น่ารอดนะ
เป็นเด็กดี เออ
ไปเรียนก็โดนนี่เลยผอสุวรรณเนี่ย ตีสามทีไม่เรียว เตะบอลติดยาว
แดนโขนแล้วไม่ชวน
แต่ไม่โดนตี
ไม่โยน
อ่ะสุดท้าย ขอบคุณกำลังใจเลย
ขอบคุณมากสำหรับ
กำลังใจ
กำลังใจ และความช่วยเหลือ ทางด้านปัจจัยอื่นๆซึ่งก็ช่วยได้เยอะ ขอบคุณทุกๆท่าน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ
สรุป สู้นะ
สู้ครับ
อืมสองนิ้วนี่สู้กี่นิ้วเนี่ย สองนิ้วดิ
มียาอยู่
อ๋อยานี่คือยาอะไร
ความดัน
ก็อ๋อร้อยสิบห้าแล้วกินไหม
กิน
แล้วน้ำอ่ะ เดี๋ยวน้ำให้
แก้วเล็กๆอ่ะ
ไม่บอกถือยาไว้เฉย เคี้ยวเลย กินง่ายกว่า แล้วต้องนอนอย่างนี้สามวัน ให้คีโมทุกวันเลย แล้วหมอหมอเตือนอะไรบ้าง
ก็ระวังเรื่องอาหาร
เช่น
อาหารปรุงสุก
อาหารสุกนะแล้วก็
ผลไม้เปลือกบางห้าม
สุกมาให้ให้กินหรือห้าม
ห้าม
มันมีนี่มันมีสารพิษ
ใช่ ผักสดห้าม เพราะว่ามีปนเปื้อน
เออ เนื้อเปลือกบางผักสด แล้วก็พวกเนื้อสัตว์ต้องสุก หมอห้ามกินไหมหมออยากกินเนื้อเยอะครับไม่ห้ามเลย
ไม่ไม่
แต่แอมบอกว่าถ้ากินเนื้อเยอะ
ควรจะกินมากๆต้องการโปรตีน มาช่วยเม็ดเลือดขาว
อืม แล้วถ้าดื้อเนี่ยตีขึ้นมาเองตีเลย
ไม่อดไปจำวัดเลย ไม่อดไปจำวัดเลย ไม่อดไปจำวัดเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปอีกนานหลายปี
เดี๋ยวไป สองพี่น้อง
เดือนสิงหาคมครับ คิวปิดทองที่ วัดสองพี่น้อง เราจะเริ่มปิดทองพระประจำปีเกิดนะครับ ใครที่บ่นว่าอยากปิดทองพระประจำปีเกิดหรือตั้งใจไว้ คิวต้นเดือนหน้าครับ สิงหาคม เราจะปิดทองพระประจำปีเกิดทั้งสิบสององค์ วัดสองพี่น้องสุพรรณบุรี
มะโรงเกิดปีมะโรงงูใหญ่ มีทั้งหมดสิบสองปีอ่ะ สิบสองนักษัตร อ่ะแค่นี้แหละให้ไปตัด
โอเคครับ
ตัดผ่อนตัดผ่อน ได้อีกนานไหมเนี่ย หรือว่าไม่รู้
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงอยู่เลย
แต่ก็ ต้องโอเค
ที่ห้องเอง จะเล็กไหน สองหนึ่งครับใครถูกงวดนี้ แบ่งเงินมาด้วย นี่เมื่อกี้พยาบาลมาวัดความดันครับล่าสุดขึ้นอีกแล้ว ยิ่งร้อยหกสิบอยู่เลยอ่ะ นะชอบไม่ชอบเล็กน้อยเหรอ ฮะ
นะ
ไม่ชอบเล็กน้อยเหรอ
ไม่ชอบ
ยิ่งร้อยหกสิบอยู่เลย
พยาบาลไม่น่ารัก
นี่ ร้อยเจ็ดแล้ว
ของตัวเองครับ
ฮะ
สองร้อยสามสิบ
ไอ้เป็นโมก็เออเลย เออเลยอ้าวมีญาติมีญาติมาเยี่ยมมีญาติมาเยี่ยม
ใช่เหรอ รถมองอย่างนี้
โอ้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 ให้กอดทีให้กอดทีอืมโอ้โหโหโห
มาฟังมาว่านะ
แล้วเราก็
โหดิ
ล้มตัวกันแน่เลย
ดูสิ
กินข้าวกันยัง
ดูดิซิ่งมาเลยเนี่ย
ผมมีที่จอดรถ
โอ้แว้นมาเลยแล้วพี่แก้วจอดไง
จอดฝั่งนู้นเลย แล้วเดินมา
เก่งมาก
คีโมแล้ว
อ่ะสรุปทีนี้ที่ บอกว่าไง
คีโมแรก
มีสองตัวอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
นี่เป็น ฮีโมโกลบิน
วันนี้ให้สองตัว คุณให้ตัวเดียว สองวันใช่ไหมแล้วกลับบ้านได้ เรารอลุ้นกันลุ้นครับแปดสองหนึ่งครับแปดสองหนึ่ง
วัดความดัน ความดัน
ยิงยิงไปสองร้อยสองร้อยอะไรนะ
สองร้อย